สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผลงาน ผลงานกับน้ำหมักเลยครับ น้ำหมักสูตรสองครับ เบื้องที่ครับ แข็งบ่ครับ ปั้นน้ำกับออกครับ บีบเข้าไปก็บ่มีน้ำไหลครับมันคือเป็นแนวนี้ครับ <laughs> น้ำหมักสูตรสองคือเป็นแนวนี้ครับ บีบเข้าไปก็บ่มีน้ำไหลออกครับ นี่ครับ หนึ่งมีดซ้ำนี่พอใจแล้วครับ นี่ตัวแคะออกมา เดี๋ยวก็จะยัดลงนะครับกวนกดแล้วก็จะยัดลง โอเคไหม น้ำหมักสูตรสองนะเนี่ย สูตรสอง สูตรสอง และสูตรสอง ของอาจารย์ต้น แห่งพรณานิคม จังหวัดสกลนคร หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด สามมอบ่ครับอาจารย์ หรือทรีมอ <laughs> สามมอหรือทรีมอครับ <laughs> สุดยอด สูตรสองครับ เพิ่งพ่นผ่านไปสามรอบนะครับ รอบต่อไปก็ขยับเวลาออกนิดหน่อยครับ <laughs> ครับผมสำบายดี ชื่นใจชาวเกษตรกร แน่นอน น้ำหมักสูตรสอง อาจารย์ต้น